โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผม นะนานแค่ไหนแล้วที่ผมไม่ได้มาพูดอย่างนี้ปกติก็เปิดคลิปมานี่ก็นัวเลยโอเคครับผมก็วันนี้ก็อยู่เกมนอนสู้ผีนะครับผมนะก็มันชื่อเกมอะไรก็ไม่รู้มันเป็นภาษาจีนอะผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันใครรู้ก็บอกชื่อกันด้วยนะครับผมผมไม่รู้จริงๆเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว เล่นสบายๆนะครับผมก็นอนสู้กับผีตั้งป้อมยิงกับผีนี่แหละ โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay ในตัวเกมกันแล้วกันส่วนตัวผมก็จะเล่นเป็นตัวนี้ไอตัวผู้ชายตัวนี้นะ ก็ปกติก็จะเล่นตัวนี้แหละไป let's go แน่นอนครับเริ่มเกมมาอันดับแรกเราต้องหาที่นอน เฮ้ยบ้านนี้ผมว่าไม่ work ว่ะไม่ work ไม่ work บ้านหลังนี้ มันเป็นทางยาวอ่ะผีมันเขาเรียกว่ายังไงวะ คือแบบเราจะตั้งป้อมมันเป็นแค่แบบเป็นทางเดียวเอ้ยนี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว นี่บ้านหลังนี้ผมบอกเลยผีเก่งแค่ไหนเจอบ้านหลังนี้คือแบบ จบแน่ กลัวที่ไหน เฮ้ย3 วิ3 วิผีจะออกแล้วก่อนอื่นอัพเตียงก่อนนะครับเพราะว่าตังเราจะได้คูณ2ขึ้นนะ ก่อนอื่นก็หาผีก่อนเลยครับผีมันจะไปหาใครก่อน นี่เจอละเจอละเจอละ แน่นอนครับว่าคนนี้โดนก่อนเพื่อนเลย นะเราก็อัพประตูครับผมเพื่อที่จะอัพเตียงเพิ่มขึ้น เราจะได้มีตังค์เยอะๆนะคนนี้โดนแล้วครับ <laughs> เราก็นอนสบายใจนะรอตังค์ถึง50ครับแล้วก็จะอัพเตียงต่อเพื่อจะเป็นบวกทีละ8นะ50แล้ว แล้วผีไปไหนวะน่ะ นะ50อัพต่อครับนะจาก2ก็จะเริ่มเพิ่มเป็นทีละ4นะครับผมนะแล้วลิ้นกูเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ลิ้นพันกันทำไมก่อน นะถ้าชีวิตจริงเรานอนแล้วได้ตังค์อย่างนี้คือแบบ คนเราไม่ต้องทำงานแล้วมั้ง สบาย นะแต่ชีวิตจริงหาไม่ครับ <laughs> ทำงานแทบตายสุดท้ายเป็นไงหมูขึ้นราคา ได้ยินว่ามันกลับมาเป็นราคาปกติแล้วหรือเปล่า นะ ค่าครองชีพแพงขึ้นแต่เงินเดือนพนักงานเท่าเดิม ประเทศไทย โอเคพอดีกว่าพอดีกว่า <laughs> เรากลับมาที่เกมดีกว่าโอเคนะคนนี้น่าจะโดนต่อนะครับ โอ้ผีเลเวล3แล้วด้วยเราต้องรีบอัพประตูก่อนแล้วครับ ไม่งั้นบอกเลยผีข่วนทีเดียว เลือดหายนะ สบายเราก็นอนชิวๆไปครับนะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆ อัพประตูครับผม นะแล้วใครโดนวะ ผมว่าคนนี้ก็น่าจะไม่รอดนะ โดนเฮ้ยคนนี้สู้ว่ะสู้ว่ะเอาว่ะ เนี่ย เราก็นอนสบายใจต่อไปครับผมเอาละเอาละมันข่วนนะนี่ละมันแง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 กันแล้วเมื่อกี้คืออะไรวะ <laughs> อะไรคือ ก็ตายไปหนึ่งคนด้วย ใครตายวะลืมดู แน่เฮ้ยมันไปไหนวะน่ะ อย่าบอกนะ เดี๋ยว เฮ้ยมันมาจริงว่ะทุกคนเราต้องตั้งป้อมปืนละ ไม่ได้ละเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้หรอกนะอัพประตูก่อน ยิงไปลูกปืน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมมันแรงขึ้นนะอ้าวเฮ้ยรอดได้ไง เอา อะไรวะเฮ้ยรอดเฉย โอเคดีดีมากดีมากดีมาก <laughs> รอดเฉย ดีไปข่วนบ้านคนอื่นไปไปไป คนเขาจะหลับจะนอนเนี่ยจะนอนอะไรวะจะนอนหรือเปล่า รบกวนชาวบ้านเขาเอ๊ะนิสัยไม่ดีเลย เฮ้ยพี่ผีเลเวล5แล้ว เนี่ยอัพเตียงครับ ตังค์จะได้เพิ่มทีละเยอะๆนะรีบวางป้อมปืนก่อนเลย บอกเลยผี ตาย แน่นอนปืนเยอะขนาดนี้ วาง เขาเรียกว่าอะไรวะ ไฟฟ้าหรือเปล่า นะผลิตไฟฟ้า เราจะได้อัพประตูครับผม โอ้โหตาย3คนแล้ว อะไรก่อนเฮ้ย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  มาแล้วมาแล้วเฮ้ยโอ้โหโอ้โหฟาดแรงอยู่นะ ขวดแรงมาก ยิงมันลูกยิงมันอัพอัพอัพเลยอัพเลย อัพเลย ประตูอัพได้ยังวะ เฮ้ยเวล6เวล6โอ้โห1,000เฮ้ยตายเฮ้ยเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ย ผีเก่งจังวะเอา ลาซาด้าอะไรก่อนเฮ้ย อะไรเนี่ย เมื่อกี้เราฝันร้ายกันไปหรือเปล่า เนี่ยตามที่จริงผมเป็นคือตัวผู้หญิงนะฮะ นะเมื่อกี้ผมฝันร้ายครับว่าผมไป เล่นอีกตัวละครเป็นผู้ชายผมฝันว่าผมเป็นผู้ชายแล้วไปนอนโดนผีกิน นะโอ้ ให้ตายเถอะฝันร้ายว่ะ นี่ผี เมื่อกี้คือฝันนะฮะนะผีจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ผี อ๋อโอเค <laughs> ผีมันกระจอกจะตายครับทุกคนนะทำอะไรผมไม่ได้หรอก กลัวที่ไหนล่ะครับผีเอา มากวนทำไม นะตายเนาะตายเนาะตายเนาะไปเติมเลือดตายเนาะ ตายเนาะเติมเลือดตายเนาะเอาไปแล้วไปเติมเลือดแล้ว แน่ก่อนอื่นก็ เอาอัพประตูไม่ได้เฉยอ๋อมันต้องอัพนี่ก่อนโอเค น่าเอาผีน่ายอมแพ้แล้วเหรอฮะยอมแพ้นิชาแล้วเหรอ อัพประตูก่อนเลยครับ คนนี้น่าจะรอดหรือเปล่า แน่ easy ผีไม่โหดขนาดนั้นหรอกครับ โอ้คนนี้สู้ชีวิตมาก เราก็นอนสบายใจฮะ อัพไปเรื่อยๆฮะ คนอื่นนอนสบายใจ ตังพออัพเตียงละนะก็จะบวกเป็นทีละ8นะแล้วผีไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยคนนี้รอดหรือเปล่า สู้ไหมสู้ไหมสู้นะ โอเค แล้วผีเปลี่ยนใจคือแบบมึงประตูทองละกูไปตีดีกว่ากูไปตีไอ้ประตูฟ้าดีกว่าอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเค ผีน่าสุดก็เป็นบอทจริงๆนะผีทำอะไรเราไม่ได้เมื่อกี้เราฝันไง ความฝันนะแต่ความเป็นจริงผีคือแบบ easy นะ เราก็นอนสบายใจไปครับผม นะเห็นไหมมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆด้วยการที่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆบ้านก็ดีอย่างหนึ่งครับเวลาแบบผีมันมาข่วนประตูเราอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะยิงช่วยไงมันจะมีป้อมปืนยิงช่วยก็ดีไปอย่างหนึ่งนะ โอเค นะโอ้มาเลยมาข่วนเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ข่วนแรงอยู่นะ ต้องกดซ่อมละซ่อม ต้องซ่อมละ ชิบหายแล้ว เฮ้ย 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 เปลี่ยนก็ได้นะ เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปละเกินไปละ ชิบหายแล้วเฮ้ยอัพไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย เอ้ย ทำไมเราต้องฝัน ซ้อนทับฝันด้วยอะไรก็ซ้อนทับฝันวะ ฝันซ้อนฝันหรือเปล่าโอเคนะเมื่อกี้ผมฝันอีกแล้วครับนะฝันว่าตัวเอง อะไรโดนผีมาฆ่าโดนผีมาข่วนประตูจนแตก นะแล้วก็มาข่วนอีกแล้ว เฮ้ย ใจเย็นเพิ่งเริ่มเกมเอง ฮัลโหล นะ เมื่อกี้ก็ฝันอย่างนี้แหละครับนะฝันว่ามันมาข่วนแล้วก็ตายแล้วก็ฝันอีกรอบนะฝันซ้อนฝันจริงๆเลยเรา นะ ให้ตายเถอะ ข่วนไปเลยอันได้เวลาอัพประตูติ๊บนะทีนี้ก็ข่วนไม่เข้าละ easy บอกเลยผีไม่มีทางทำอย่างนั้นกับผมได้ เมื่อกี้คือความฝันนะ ให้ตายดิสาระ แน่นอนครับ นะบอทไม่ไปทำอะไรผมได้ เป็นแค่บอทเนี่ยจะมาเก่งกว่าคนได้ไง นี่ก็นอนมาสักพักละ นะ นี่ไงผีไม่เห็นจะเก่งเลย ไอ้ดู เอาวะเพื่อนโดนว่ะ สงสัยเราต้องอัพละ ประตูทองเอาไม่อยู่แล้วทุกคน นี่ไงโดนแล้วเพื่อน <laughs> เพื่อนบ้านโดนไปแล้ว bye bye ครับ <laughs> แล้วตายไป2คนแล้ว Genius คนอื่นคือแบบอ่อนไงคนอื่นคือบอทไงแต่ผมคนไง บอทจะฉลาดกว่าคนได้ไงวะ ทั้งหมดนี่คือมีแต่บอทนะฮะไม่ใช่คนนะถ้าเป็นคนคือแบบมันน่าจะผมน่าจะตายไปละเอาจริง <laughs> แน่ ให้ตายเถอะ แล้วโดนไปแดกโดนแดกไปอีกคนแน่เหลือ2คน ว่าไงเพื่อนบ้าน เราจะรอดไปด้วยกันมึงอย่าเอากูนะมึงไปเอาพุ่น เฮ้ย อย่า ไม่เอา ยัง ไอ้เราอัพไม่ได้ด้วย ตายเนาะ <laughs> ตายเนาะตายเนาะไม่รีบเติมเลือดตายเนาะเอาเด้อ ตายเนาะ เฮ้ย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 เดี๋ยวเมื่อกี้ยังเลือด โอ้ไม่เอาแล้วเลิกเล่น